เอาเวลาจะซื้อให้แบบบาทละ20 บาท
มาดูดิสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้า ชาแนลนะครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะอยู่ช่องตัวชาแนลนะคะทุกคนค่ะเอา
อ๋อสองลาสองลาเอามา
บอกส่งละ เขาจะไปใส่นิต้า
มีเรื่องสิบอกมื้อนี้ คนเฒ่า เพิ่นแอวอยากกินบักลิ้นจี ก็เลยได้ขับรถพาเพิ่นไป
เอาโมแมน
อ๋อ บ่แม่นบ่
โมแมนเขารถ
อ๋อ
เก้าว่าเท่า งามว่าสั่น
อ๋ออีแม่แล้วอยากกินลิ้นจี
ขับรถพากูไปลูกกูขับรถพาไป ขนาดนั่งข้างนั่นสิก็ยังส่วนสิแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
จมแล้วล่าสุด
อย่ามาอย่ามา
จมแล้วหนึ่ง บนแล้วหนึ่งบนแล้ว
อันผู้ข้าวบักลิ้นจีไปให้สิไปเอาลิ้นจีอยู่บ้านบอลลูนพี่น้องสาวบอลลูนเพิ่นเอาแขนแม่เพิ่นเก็บไว้แล้วเพิ่นแขวนไว้หน้าบ้านให้เพิ่นขอโทษมาบอกเพิ่นว่าฝ้าวไปเอาเด้อมันสิเป็นบักลิ้นจีอบกรอบเด้อมาสั่นเพิ่นว่ามันตากแดด
อืม
ไปทาตั้งแต่4 โมงเช้าจนมาบ่ายโมงจังแต่งตัวแล้วไปทานแน่
เอาก็หัวแต่ตื่นมังหาโมงตื่นหาโมงก็อาบน้ำก็แล้วก็เที่ยงก็เออก็บ่ายก็ไปปลุกเอื้อย ไปปลุกแพรรี่เจแพรรี่ตั้งสองเทื่อบอลุก
แค่ดี
ปลุกแล้วปลุกอีกเจบ่ลุกก็เลยยายเล็กนั่งกินข้าวอยู่ ก็เลยได้ส่วนยายเล็ก
จะเป็นหมู
อืม
เอาเมื่อคืนนี้เป็นอะไรกันนะ
เมื่อคืนนี้เป็นอะไรกัน
เอา เราไปคอมเมนต์โพสต์อยู่นะ
โพสใครในหลักฐานขอดูหน่อยสิ
เป็นอะไรกันนะเห็นโพสต์ง้อกันด้วยอ่ะ
เอา
ว้าวพี่น้องก็ยังว่าเกิดมันตีกันเมื่อคืนเนี่ยก็สุนเอา
เอา คือสิรุ่นแรกเนี่ยอยู่เนี่ย
ทะเลาะอะไรกันนะ
โอ้ มันไปกินเหล้าไปกินเหล้าเราไปกินอัน
หลาบเป็ดเนี่ยเลย
ลาบเป็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปกินลาบเป็ด
เออโทรหานางอยู่ขึ้นนี่
บ้านอะไรนี่บ่
บ้านยายอูนไปกินลาบเป็ดยายลาไปกินแล้วแล้วเพิ่นก็ไปว่าจิบน้ำชานิดนึง
อืม อืม
จิบไปจิบมาเพิ่นก็เริ่มแบบยุ่มๆก็ซะเอามาอีกนึงสิดา
อ่า
เพิ่นก็เริ่มสิบ่ไหวแล้วขี่รถใหญ่มาบ้านนี้บ่ได้ขี่มอไซค์เนาะถ้าขี่มอไซค์เขาก็สิขี่เมืองผู้เดียวแล้ว
ไปน้ำกันอยู่กันว่าเมื่อคืน
ไป ไปไป
ตอนแม่โทรไปเลยกับยูหันบอก
อยู่ตอนนั้นอีดาก็บ้านได้สติ <laughs> ตอนนั้นก็มึนๆงงๆอยู่
เนาะ
เออเพราะว่าไปจิบน้ำชามาแต่บ้านแล้วนะเพราะว่าไป
อ๋อ
งานแตงมูไปช่วงที่แบบว่าคนบ่หลายไปช่วงที่แบบว่าคนเมื่อบ่แล้ว <laughs> ญาตินึกกันในทางนี้ก็ได้ก็ไปก็มาก็มากิน
โอ้ยสิวนั่นน่ะ
ลาบเป็ดบัดนี้ กินไปกินมาเพิ่นก็ ไว้ก็เมาแล้วครับผม <laughs> แม่เอาถุงหอยหัวจะมานั่งกินเหล้าก็หมู
แต่ย่าน
ล่าสุดมาจะมาโอ๊ย
บ่เล่นนำเด้อแบบนี้
พักพัก ไม่บอกหยอกไม่บอกก่อนแล้วเด้อบริษัทน้ำเด้อ
อืม
คนอีหยัง
น่ากลัวอีหลีเนาะ
มันมามันก็เมาเนี่ยมันก็หัก ตอนตัวเล็กห่างนั้นมันเอามือลูบแต่ตอนมันห่างมันตัวเล็กเอาตีนลูบ อยู่หน้าห้องน้ำ
ผู้ใหญ่หากก็สิไปตะเบิ่งเนาะ คืออีแม่จังซี่นะ
เอา
อ๋อ
โอ้
โอ้ยบ่แม่นว่าผิดคืออันคือตานี่ล่ะนะ
โอ้ กินอยู่เยี่ยนกินอยู่เยี่ยนผู้ลังคนเมามือนั่นละห้ากันบ่เล็ก
แมนยูกินแค่พวกคนหักอะ
กินอยู่เฮียนได้ปะ
น้องมันงงเลย คือได้ดีอุ้ย
เพื่อนเจอุ่นแหม
อ๋อ หากสู่ตายเบิร์ดขึ้นเลยมันนะหากแล้วโอ้ยแบบเจ็บท้องคักแบบมันหักหลายมันหักเอาจนเบิร์ดหานะ แล้วเราเมาสุดโตสุดโตอีหลีมันนะกินไปวู้เท่แล้วนะเชื่อ จะเจ็บจะกล้ามท้องค่อยขึ้นเบิด
คุยถือคอกันเลยไม่ได้นอนหนาของน้ำบ่มือนั้น
เพิ่นกินหลายหานะ
ฮะ
หืม
ไม่ได้นอนหนาของน้ำบ่มือนั้น
บ่แม่นไอ้วินเด้
นั่นล่ะเอา
เอาว่าไม่บายแล้ว
เอาบ่
ไอ้บ่ได้บ้านน้ำมันนา
เอาว่าสิไปหยังล่ะเนาะเอ้ยบ่อยู่เนาะก็เว้าไว้ได้
ไอ้บ่ได้บ้านน้ำมันนาโอ
แต่นั้นมาฮ้อดบ้านพักมื้อ
ย
ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันเด้อพี่น้องอย่าพี่น้องดราม่าอยู่หมู่บ้าน
แรกบ่ว่า
เมื่อวาน
เดียวกัน
เออมื้อวันเดียวกัน
เดียวกัน
มองไปกินนะแล้วก็มองดีจะไปเอานี่อยู่นอกหมู่บ้านอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาแขนไว้ให้หน้าบ้านถ้าเบิ่งนะคะตอนไปถึงบ้าน บอลลูนเพิ่นเอาไว้จังใดเดี๋ยวพี่น้องจะไปเบิ่งว่า
อืม
เดี๋ยวสรุปเขาเอาพาเราไปแล้วเราพาเราไปว่าแม่นมาพิษ
เฮานี่พาเราไป
คันสัญญางลงไปเอาได้ฉันสิบ่ถ่าฉันไปกลับมาละได้ป่านนี้
เอาอีตาเขาเรียกหนังสั่น
กูสู้
เฮ็ดปากสั่น
คอยโทรหาว่าซั่นเพิ่น
มองมึงแหงหยองอีห้ามึง
เอาบ่ คอยละโทรหาว่าซั่นคอยละนั่งท่ากับแม่ใหญ่เล็ก
ช่วงเจ้าของพี่น้องโอ้ยหัวอย่างคือหยองแต่ว่าฉันก็เลยว่าบ่ได้แย่งเรียนจักเทียบอกเขาก็เห็นบอกว่าหัวเจ้าของหยอง
ข่อยก็เลยเดี๋ยวหัวเอาซื้อซะข่อยก็เลยเดี๋ยวหัวซ้ำ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งฮอดหม้องแล้วเดี๋ยว จะถ่ายให้เบิ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็ฮอดแล้วฮอดแล้วบ่แม่
ฮอดแล้ว
เสร็จแล้วอ๋อบักม่วง
แต่แล้วก็บอกม่วงพุ่นนั่นเด้แล้วหอยไว้น่ะเห็นบ่
บักม่วงคือตาแซ่บเถอะ พูนเพิ่นหน่อยพูนเดี๋ยว
นี่
ลงไปเอาก่อน
ไปจกเอาเพิ่นรังเกียจได้อน่ะนะ
โอ้
เสียบอใส่แม่ลงไปนั่ง
ย ต้องใส่แมสบ่บักลิ้น
แม่
บ่ล่ะเพิ่นบ่อยู่
จี้บ่ เอาเพิ่นบ่อยู่แล้ว
เพิ่นบ่อยู่บ้านเพิ่นก็เลยเอาหอยไว้ให้เพราะมันเพิ่นรังเกียจเฮา
ขึ้นลงมาเอาโอ้ยพี่น้องบ่ม่วงแต่แซ่บแบบสุดแซ่บแฮง บักลิ้นจี้เอาออกบ่ได้เอา
ป้าเอ้ยดึงแงวมาว่ามันแตกเบิดและบ่
แตกแล้วสร้างมัน โอ้ยสามถุง แบบจะแซ่บ เนี่ย ได้สามถุงพุ่นนะ บ่แม่นมาซื้อเอาโลด
เออแมนอันนี้ต้นใหญ่แล้วบอก
มันจะเรียนไปโอ้บ่แม่นมันติด
ถ่ายตอน
เอามือ
นั่นบางที่ละลาเบิ่งผู้บักใหญ่หนึ่งพุ่นเห็นบ่
อ่า
เบื้องต้นพุ่นนี่แล้วบอก
ตาตา
ให้บอกต้นแบบใหญ่
โอ้ยพุ่นต้นมัน
เติร์ลินจีมันต้นมัน
แดงใจวายอยู่ อ๋อมันคือต้นอันใบมันคืออันส้มบักอันนี้เนาะ
ใบเคลื่อน ลำอันเคลื่อนหมักอัน
เออบักลำไยบัก
เงาะหมักลำไย
ใบบักม่วง
จังซี่ล่ะบักลิ้นจี่ซะสิมาปลูกอยู่
คือบักม่วงน้อยๆไป
ขอบคุณนะคะ ได้กินนี้หลีพี่น้องสมใจ เพิ่นฝากไปแพ้วๆน้ำถุงหนึ่งเพิ่นว่า
มันส้มใจอยาก
แต่สีถุงใหญ่ตัวเนาะ เพิ่นว่าฝากไปแพ้วๆน้ำเด้อถุงหนึ่งขอบคุณบอลลูนและก็คุณแม่นะคะขอบคุณเด้อที่เอาลิ้นจีมาให้กิน บ่ได้เอามาให้กินดอกพี่น้องมาเอาเอง
มาเอาเอง
ว่าสิซื้อเพิ่นก็บ่ให้ซื้อเพิ่นก็บ่เอาเงินนำ ก็เลยได้กินฟรี
อืม
เดี๋ยวสิมันกับมันแซ่บบ่ อันนี้ของตาตา
เออ
ซ่อมมันมาเลยแม่
หน่วย
<laughs> กูว่าหันว่าอยู่ ฉันว่าหันว่าอยู่ว่าซ้ำอีหยัง
ซีเมืองแซ่บบ่
ฉันว่าหันว่าอยู่ตาตานั่น ตาตาดอกไม้สด
อ๋อ
อุ้ยแบบอันนี้มันตากแดดด้วยนี่ เปลือกมันกรอบ
แม่นเพิ่นเอามาไว้ให้แต่6 โมงเช้าพู้นบ่
เออแบบห่อน
5 โมง
มันจีอันมันจีขาเสื้อแม่
อืมซื้อคาเสื้อเอาแอลกอฮอล์เทใส่ก่อน
มันจีขาเสื้อ บอกแต่นี้มันก็หอนอยู่นี่
เอาบ่
เดี๋ยวบอกเราสิเอาอย่างน้อยห่อสีเดี๋ยวสิป้อนดอกมัน
เอา <laughs> กินเองแล้วจ้า อืม แซ่บบ่แม่
แซ่บ
อืม
เลิศ บอกเลย อยากไปรี
เอาคือ <laughs> หยีตาคักเด้อ
แบบว่า <laughs> มันสมๆมันหวานอ่ะนะ
แม่น
เออมันก็เป็นรสชาติจั่งซี้เนาะ
แม่น
รสชาติแซ่บไปซื้อน้ำตลาดนั่นคือแบบว่า มันก็สิหวานโลดจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าบักลิ้นจีบ้านนางนี่มันเป็นสมๆมันหวานเพราะว่านางเอาเคยเอาไปให้ซิมแล้วทีนึงก็เลยคิดอยากมักกินจังซี่ล่ะพี่น้องแบบว่าเป็นสมๆมันหวานจักหน่อยนะมันแซ่บถ้าหวานหลายมันก็บ่แซ่บมันเลี่ยนคอ
อืม จะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานเนาะ
แม่นต้องเปรี้ยวหวานมันจังเลิศ ก็เลยอยากนางก็เลยเก็บไว้ให้นะคะคุณแม่เก็บไว้ให้ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ของบอลลูนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณบอลลูนนะคะได้กินสมใจแล้วพี่น้องสมใจอยากมาเอาอีดีได้ต้องมา3
ขอบคุณนะคะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ถุงพุ่น เฮ้ยอะไรตาวันตาตา
อืม
กับภารกิจสำเร็จไง
มันบอกม่วงก็ดกเลยล่ะ
แบบดกมะม่วงแบบดกเลย
แบบแต่แซ่บแล้วบักม่วงเหี่ยว
แก้วขมิ้น
ก็น้อยใหญ่เถอะ
รักแม่รักจอดบึชเลยนี่
จอดตีปืนดังตับเลยเด้อ แล่นขึ้นรถ
ดังไปตะบอตายครับดังตับ
แล่นขึ้นรถฮวนเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับผม
สรุปภารกิจเราสำเร็จนะคะพาผู้เฒ่ามาเอามาลิ้นจี่นะคะโอ้ย
อ๋อ โอ้ ย
เออ พาเรามาเอา
สาธุเด้ออย่ากินน้ำผู้เฒ่าเด้อ สินั่งกินผู้เดียวบ่
แม่ อีตาพามา
อืม บ่ได้ว่าหลาบ่ได้ว่าเด้อ
อยากบอกสักกะสิอยากบอกสักจะได้อ่านกะสิหัวควรสมน้ำหนัก กินผู้เดียวเบิดสามถุงนี่มันจะเป็นหยัง
สรุปอีเมลพามาเอานะคะบ่ได้พาอีเมลมานะคะอีเมลคนขับรถนะคะอีตา
กินผู้เดียวว่าสามถุงก็จืดสิแล่นออกบ้าน
คันย่างลงไปเอาเองได้เห็นบ่บ่ต้องใส่ขาย่างบ่บ่ทาลงมาเอาเองยี่หลี
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอลูกๆนะคะ
บ่ทาบริการ
มันบินมาคนเดียวแล้วดิ
เอามันหอนเอามันต่างเดี๋ยวนอน
แม่มันตากแดดแต่มันหน่อยมัน
ฮ้อนอยู่บ่
หอนอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพี่ตัวเล็ก Channel นะครับช่องตาต้านะครับ
แล้วก็ช่องน้องใหม่นี่ดู Channel นะคะ เอาซื้อสีเบิ่งหนังใส่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่องน้องใหม่จ้า
เมื่อนี่สิไปยังก่อสิไปเล่นน้ำ
แม่
จะไปเล่นน้ำเอออยากเล่นน้ำ
สิไปเล่นอ่างน้ำพี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งสันเจ้าของ ส่วนกันเล่นสองคนสามคนแล้วเบิ่งเจ้าของลงผู้เดียวก็เต็มอ่างละ
เอาดีอยู่
มันแดดแหมมันฮ้อนก็ต้องเล่นน้ำเล่นน้ำ
เซอร์บอลไม่ใช่มีคนเล่นน้ำเฮาดิข้างเฮาเล่นนะ
อืม
สิพาไปสวนน้ำโอ๊ยไปไม่ได้
ไม่ได้แม่โควิดต้องซื้อไปเล่นที่บ้าน
ไป โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะ ได้แล้วแนวกินก็ได้ สมใจอยาก
แสดงว่าภารกิจเราสำเร็จ
คันคอยบ่ได้กินคอยกระไห้เราเด้คอย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย